ไป จิพาไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียว ตอนนี้ก็เข้าเขตอุทยานแห่งชาติแล้วค่ะ ก็ถึงป้ายทางเข้าแล้ว แต่ว่าต้องจ่ายเงินก่อน เข้าอุทยาน วันนี้ก็ไม่น่าจะได้เข้าฟรีหรอกเพราะว่ายังไม่ถึงวันแม่เลยเนาะ ปกติไปก็ได้ ถ้าเขาอุทยานถ้าเกิดเป็นวันสำคัญนะคะเขาจะให้เข้าฟรี นี่ค่ะ เดี๋ยวดูวิวไปกันเรื่อยๆว่าจะยังไง เมื่อกี้ก็หลงไปอย่างไกลเลยค่ะ ไปถึงนู่นน่ะ เขาภักดีชุมพลนะคะ แต่ก็ดีไปเจอจุดชมวิว ชื่อว่าจุดชมวิวเขาพังเหยค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติไทรทอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะ กำลังต่อต่อแถว เออเก็บบัตรค่าตั๋วค่ะ ตรงนี้เป็นด่านเก็บบัตรของอุทยานค่ะ เดี๋ยวกำลังจะได้คิวแล้ว ได้มาแล้วค่ะ บัตรเข้าอุทยานผู้ใหญ่สองเด็ก
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
แล้วก็บัตรจอดรถอีกสี่สิบบาท เป็นร้อยสามสิบบาทค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในอุทยานกันค่ะว่ามันเป็นยังไง ไปค่ะ เข้ามาในอุทยานแล้ว คอยดูว่าจะเป็นยังไง โอ้ยเขามีน้ำตกด้วยหนึ่งนู่นน่ะ นู่นหนึ่ง ในนี่มีน้ำตกด้วยค่ะ มีน้ำตก
นี่ไม่ซื้อของเข้าไป
มันไม่มีเนี่ย ผมก็ไม่รู้แล้ว มันมีหรือไม่มี ตอนนี้เราก็จะข้ามไปในอุทยาน นี่ก็มีเจ้าหน้าที่มีอะไรรอโบกรถ อ๋อ นั่นไงหนึ่งนู่นน่ะ นู่นหนึ่งที่ ที่ตรงนั้น น้ำตกไทรทองหนึ่ง ที่จะไปทุ่งบัวสวรรค์ไปทางนู่นน่ะ เองก็ต้องไปนั่นดิ เองต้องข้ามน้ำไปได้หนึ่ง
อืม
นี่ค่ะ งั้นเราข้ามน้ำ ก็จะไปทุ่งบัวสวรรค์ผาหำหด ถ้าไปน้ำตกไทรทองอีก ศูนย์จุดห้า กิโล แต่ว่าที่ไปตรงนี้ดีกว่านี่
ไม่อยากไปล้างตัวก่อน
ยังไม่ไปหรอก ไปทุ่งดอกกระเจียวก่อน ค่ะ ไปกันเลย นี่ค่ะ ข้ามน้ำ ดูผีเสื้อไทรทอง ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกค่ะ ไปเลย ก็มีเจ้าหน้าที่รอ รอโบกรออะไรค่ะ เกือบถึง ทุ่งดอกกระเจียวแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในทุ่งดอกกระเจียวกัน เพราะว่าเมื่อกี้ ผ่านน้ำตก เดี๋ยวเราไปดูทุ่งดอกกระเจียวกันว่ามันเป็นยังไงค่ะ